สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้จะมีเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ แล้วก็เหล็กแหนบ และก็จะเป็นมีดอีเน็บค่ะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะ SKF ของเราที่มากับพร้อมด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟค่ะเป็นทรงมีด camp machete นั่นเองค่ะ เป็นทรงไซส์ใหญ่ไซส์โตแบบนี้เลยนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้ามค่ะอยู่ที่ 7.7 นิ้วค่ะ เป็นด้ามยาวด้วยนะคะ ที่ให้เหมาะกับตัวมีดนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสของเรา มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางร้านเราบริการส่งให้ฟรีนะคะ แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ทางร้านเราจะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทค่ะ เพราะว่าในส่วนของไปรษณีย์เนี่ยก็จะมีค่าบริการในการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องบวกกับ PPFC เพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับยอดซื้อนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 2 ค่ะ ที่ยังคงเป็นมีด camp machete อยู่นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์โตที่มากับพร้อมด้ามไม้ เนื้อแข็งปลอกคอสแตนเลสแบบนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 7.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นด้ามไม้ยาวนะคะ ตรงนี้กับ มีดแคมป์ของเราที่เหมาะสำหรับเดินป่ามีดพกพาหรือว่าสามารถฟันไม้ได้เป็นตาไม้ไผ่ได้นะคะ ค่อนข้างสบายอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าจะใช้งานในส่วนของงานอเนกประสงค์หรือว่างานเพื่อการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกดูเลือกชมได้ค่ะ ว่าชอบเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add LINE ได้ค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 ค่ะ ที่เป็นบาลังนะคะ หัวตัดแบบนี้ วันนี้มาเป็นพร้อมด้ามไม้นั่นเองค่ะ จะไปทำมาจากเหล็กแหนบนะคะทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ วันนี้ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 4.6 นิ้วค่ะสำหรับบาลังที่มาพร้อมกับด้ามไม้ของเรา แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานะคะ เป็นทรงมีดอีเน็บมีดพกพามีดลาบได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับทุกๆการใช้งานค่ะสำหรับเล่มที่ 4 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 5.9 นิ้วค่ะสำหรับ PPFC ที่ต้องการอยากจะเพิ่มในส่วนของฝัก PVC นะคะ ทางร้านเราไม่มีแถมให้ต้องขออภัยด้วย แต่สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราให้ เขาทำให้ได้นะคะ ตรงนี้สำหรับฝัก PVC เพิ่มเพียงแค่อีก 100 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะได้ในส่วนของงานมีดพกเล็กมีดอีเน็บพกเล็กมีดแบบพกพาสะดวกสบายนะน้ำหนักค่อนข้างดีตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะสันหนา 8 มิลกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วและด้าม 6.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันพร้อมด้าม 850 บาทส่งฟรีค่ะสนอกสนใจเล่มไหนก็รีบจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 6.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะ งานเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ก็ใบจะกว้างขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานมีดอีเน็บมีดพกพามีดเดินป่า หรือว่าจะเป็นมีดเพื่อการเกษตรมีดอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SK ของเรา 850 บาทส่งฟรีค่ะ และก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะทางร้านเราก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยเช่นกันค่ะ จะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้น หรือว่าต้องการอยากจะได้ในส่วนของฝัก PVC เรามีเพิ่มเติมให้นะคะ แต่ต้องเพิ่มเงินอีก 100 บาทนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ที่ทางร้านเราไม่มีแถมให้นะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ และด้าม 6 นิ้วนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆแบบนี้นะให้ PPFC ได้ชมกันถึง 10 เล่มค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ และด้าม 6.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ คืองานเหล็กแหนบของเหล็กแหนบค่ะ เป็นมีดอีเน็บนะที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 10 ของเราเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 6 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆมาให้ชมกันครบแล้ว 10 เล่มนะคะ สนอกสนใจมีดเล่มไหน ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0649892265 ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลมีดดาบไทย ก็จะมีรูปภาพที่ชัดเจนและก็รายละเอียดมีดแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและก็กด Subscribe หรือว่ากดตรงกระดิ่งได้เลยค่ะ จะได้แจ้งเตือนในทุกๆคลิปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ